แจม Exclusive Fan Meeting Fanship Never End ครับ ก็ตื่นเต้นนะ เพราะว่ามันเป็นรูปแบบการจัดแฟนมีตอีกรูปแบบหนึ่งเลย คือเราไปจัดกันที่เรือเจ้าพระยาครุยส์คือล่องแม่น้ำเจ้าพระยา ดูบรรยากาศสอง สองริมฝั่งไปเรื่อยๆ แล้วก็มีทานอาหารบนเรือกันด้วยครับ แล้วก็มีเป็นเอ่อดนตรี ผมก็จะเล่นดนตรีสดๆให้ฟัง คือในฮอลล์เราจัดบ่อยแล้ว เป็นแบบ full band อะไรบ่อยแล้ว ผมอยากได้แบบความง่ายๆบ้างที่เราไม่ต้องแบบ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องซับซ้อนอะไรเยอะกับโชว์ แล้วก็เป็นความที่แบบความอบอุ่นที่เราได้อยู่ด้วยกันมากกว่าอืม exclusive จริง เพราะว่าครั้งเนี้ยเราจะมีเฉพาะแบบ ชมสดๆบนเรือ เราจะไม่มีเป็น live streaming เหมือนเดิม จัดกัน สอง รอบนะครับ จะมีรอบ sunset แล้วก็รอบ moonlight นะครับสองรอบเลย ยามเย็นแล้วก็แสงจันทร์ยามค่ำคืน คือกระซิบเลยนะ บอกไว้ก่อนว่าทั้งสองรอบเราไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ชุด เพลง อาหาร โห ไม่เหมือนกันเลยบรรยากาศก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นหนึ่งคนสามารถไปได้สองรอบก็ได้ ถ้าคุณกดทันจริง ๆ